โนเสร็จไหม ยังไม่ตั้งเหรอ ลองตั้งดูดิเอาตั้งแล้ว สวัสดีพี่น้อง ที่รักทุกท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านและที่อยู่ที่นี่ ประมาณ700คนได้นะเนี่ย <laughs> ที่นี่ดีแล้วรถไม่ติด หาที่จอดรถง่าย หน้าเวทีนปช.ไม่มีที่จอด ผมเข้าจากทางสายสี่เพื่อจะไปเวทีเล็ก ก็เข้าไม่ถึง ผมเป็นคนที่ร้อนและอึดอัดมากผมก็เลยกลับมา และช่วง 2-3 วันก่อนผมก็อยู่ต่างจังหวัดพี่น้องครับ ไปที่อีสานพอดีฝนตกก็เลยหว่านข้าว ไว้หน่อยเพื่อจะได้กินกัน เพราะคิดว่า อีกหลายเดือนหลายปีคงจะไม่มีแดกแน่ ประเทศมันพังหมดแล้วไง ครับ ไอ้พุทธไอ้โลนมันไปเวียนเทียนอยู่นู่นสมุทรสาครสมุทรสงคราม มันคงจะส่งกระดูกมันลงทะเลไปเลยมั้ง ไอสัตว์บอกจะมาเวียนเทียนที่วัดหนองอ้อ ก็เดี๋ยวพี่มวลก็จะไปเวียนด้วย ผมยัง เพลียๆอยู่พี่น้องครับแต่ก็ หลายคนไม่ได้ยินเสียงผมไม่ได้เห็นหน้าค่าตา ไม่ได้ยินเสียงจัดรายการวิทยุเลย หลายคนถามว่าผมโดนกระทืบตายไปหรือยัง จะตายได้ยังไง คนตายในสุเทพเทือกสุบรรณ อย่างผมอย่างพวกเราชาวผู้กล้าพี่น้องสมุทรปราการไม่ตาย แล้วก็เป็นความพร้อมเพรียงของพวกเราพี่น้องชาวสมุทรปราการ ที่ส่วนหนึ่งมารวมกันที่ตรงนี้เวทีหน้าศาลากลางสมุทรปราการ เพื่อที่จะพรึบพรับพรึบพรับกันเลยทีเดียว ก็ ให้แม่ง ปูยี่ปูยำทำแกงตามกระบินเมืองไปเลยไม่อยากทำอะไรก็ทำไปเลยสุเทพ จะยึดสื่อก็ยึดไปสิ แน่จริงมึงมายึด 90.25 สิ กูคอยอยู่ ไอ้โล่นเขาท้ายิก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 ให้พวกเราไปกูจะไปทำเหี้ยอะไร มึงก็มาบ้านกูสิกูจะต้อนรับอย่าง ถึงอกถึงใจโดยพี่กล้วย พี่ชายผมพี่กุ้งหนุ่มรูปหล่อใจดีใจดี ชอบทำอะไรลับๆล่อๆผมก็ไม่ชอบใจเหมือนกันพี่กล้วย พี่ชายผมเอง หลายคนก็ถามว่าพวกเรายังอยู่สู้กันไหม สู้ดิไม่สู้ก็จะอยู่ลุยถึงขนาดนี้แล้ว นะครับ หลายคนก็ไม่ได้ยินเพลงปลาคอใหญ่ เมื่อคืนเพลงปลาคอใหญ่ก็ได้คิวนะเวทีไหนเวทีใหญ่นปช.แต่ผมไม่ไป เพราะว่าผมห่วงว่าฝนจะตก บ้านเมืองมันเกิดอาเพศพี่น้อง เห็นไหมล่ะแผ่นดินไหวก็มี หลายเรื่องหลายอย่างเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องดีที่จะได้เปลี่ยนกันสักที ผมก็แอบอยู่อย่างสบายใจว่า อยู่ในใจลึกๆว่านึกขึ้นได้ว่า มันเป็นอะไรก็ให้มันเป็นเถอะบ้านนี้เมืองนี้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสู้กันมานานแล้วพี่น้องภาคประชาชน เราต้องการเลือกตั้ง ต้องเลือกตั้งเท่านั้นถึงจะนำประเทศนี้ผ่านไปได้ มันก็จะเอานายกมอยู่นั่นนายกมอยู่นั่นนายกมอยู่นั่นมองมองมองอยู่นั่น น้ำกินก็ไม่มีหรอกพี่น้องที่เวทีก็อยู่กันตามอัตภาพก็อย่างนี้แหละ หลายคนว่าเฮ้ยไอ้ตู่กองพลไอ้อ้วนกองพลไอ้หนุ่มโคราชมึงจะเปิดเวทีทำไมวะ เอาก็เปิดไงเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาไม่ดีแล้ว ถ้าเกิดมันมีอะไรพรึบพรับพรึบพรับ พี่ขวัญชัยอยู่อุดรมาไม่ทันนะนอกจากเราสมุทรปราการเท่านั้นที่จะฮุกซ้ายขวาซ้ายขวาบุกเข้าไปดีไหมพี่น้อง หรือพี่น้องว่าอย่างไง เขาเรียกว่าไม่ประมาทเป็นเรื่องดี อยู่ในที่ตั้งตลอดเวลาเป็นเรื่องที่สมควร ของพวกเราชาวผู้กล้าพี่น้องสมุทรปราการ นะครับ ผมเชื่อพรุ่งนี้เป็นวันหยุด พี่น้องคืนนี้ที่ถนนอักษะเยอะ สาย4สาย3สาย2สาย5เยอะ พี่พรก็คงไปที่นู่น พี่แขกก็คงไปขายของที่นู่น ไปกันเถอะ แต่มีอะไรโทรมาบอกตู่กองพลก็แล้วกัน รับรองว่าที่ปากน้ำสมุทรปราการพร้อมอยู่เสมอ เขาเรียกว่า พร้อมอยู่ในที่ตั้งตลอดเวลา มีอะไรก็แย่ที่ช่วยกันได้เหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนใครจะไปรู้ว่าอามาตย์มันจะคิดเหี้ยๆขึ้นเมื่อไหร่ อามาตย์ในที่นี่ก็คือตั้งแต่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ลงมา ก็หยุดคิดซะที่สั่งลูกน้องท่านเลิกหยุดซะ ทุกอย่างก็กลับตัวกลับใจถอนตัวซะ สุเทพก็กลับสุราษฎร์ซะก็จบแล้ว หรือจะลุยต่อไปก็ลุยก็ลุยมา ประชาชนเขาพร้อม ผมเชื่อมั่นทหารไม่กล้าปฏิวัติ แต่ไอ้เฮียเทพมันจะ ปฏิวัติประชาชนของมัน มึงก็เอาสิ อยากทำอะไรก็ทำ ก็มึงทำไปเยอะแล้วนี่ ก็ทำไปอีก ชั่วเลวระยำตำบอลให้มันเยอะมากกว่านี้อีก มันจะได้ลบล้างออกจากแผ่นดินไทยไปเลยพรรคประชาธิปัตย์ จะได้จบกันไป ลงเลือกตั้งครั้งหน้านี้อย่าได้มีพรรคประชาธิปัตย์ลงมาเลย ต้องขอบใจ ที่พรรคประชาธิปัตย์มึงทำให้คนได้เกลียดมึงได้ทั่วโลก ผมบอกตลอดเวลาถ้าผมขึ้นเวที ว่าเป็นเรื่องดี ที่พรรคประชาธิปัตย์ จะได้ปิดฉากตัวเองลงในทางการเมืองจบกันเสียที พรรคประชาธิปัตย์มึงขึ้นป้ายที่ไหนไฟจะลุกไหม้ป้ายมึงเป็นไฟไม่มีใครรับรู้ โดยเฉพาะภาคอีสาน มีสุทัศน์เงินหมื่น มีรัฐมนตรีเน่า มหาเน่า อยู่อุบล แล้วก็อิสระสมชัย วันนี้มึงรู้แน่ว่านรกมีจริงพวกมึง50 กว่าคนที่ศาลออกอนุมัติหมายจับเดี๋ยวทาริศเพ่งดีเขาจัดการกับพวกมึงแน่ มึงเจอแน่ แล้วไม่ต้องห่วง มึงและกูมีหมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นสู้กันเว้ย หลายคนถามสอนรักมาลัยทองหนุ่มโคราชแดงสามวาวลันชัยโชคชนะ กองพลตู่กองพลพวกมึงทุกคนไม่กลัวเหรอจะกลัวอะไรกลัวกูจะยืนสู้ซัดสดแลกหมัดมานานขนาดนี้เหรอ สู้อย่างเดียว พี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน พี่น้องพวกเราหลายคนหลายท่าน อาจจะไม่เห็นผม เฮ้ยมึงถอยหรือเปล่ามึงไม่สู้หรือเปล่ามึงขี้ขาดตาขาวหรือเปล่าไอ้ตู่กองพล ไม่ใช่พี่น้อง บางทีบางครั้ง ต้อง ถอยหลัก ตั้งฉาก footwork ดูมุมดูเหลี่ยมดูเชิงกันบ้าง เป็นธรรมดา ก็อย่างนี้แหละ สู้กัน ลุยกัน พรรคเพื่อไทยก็ทำหน้าที่ต่อสู้ในทางด้านของพรรคการเมือง พวกผม พี่น้องประชาชนก็สู้กันในทางประชาชน ก็สู้กันไป วันนี้ พี่ใหญ่นปช. ก็ตั้งรับลูกบุกเต็มที่ อุดรธานีชมรมคนรักอุดรพี่ขวัญชัยไพพนาก็กำลังฮุกเข้ามา พร้อมทั้งพี่ใหญ่สองท่านเข้ามาถ้าอ่อนแรง ผมก็คิดในใจว่าผู้กล้าของเรา FM 90.25 หนุ่มโคราชผมตู่กองพลอ้วนกองพลและพี่น้องทุกคนที่ร่วมกันตรงนี้ พี่สมศักดิ์พี่โชคชัยพี่โกมวล ทุกคนที่ช่วยกันตรงนี้ จะได้เป็นอีกแรงหนึ่งส่วนหนึ่งที่จะเป็นเสริมทัพช่วยเวทีใหญ่พี่ใหญ่นปช.มันเป็นเรื่องดี ที่จะได้ช่วยกัน จะได้ลุยกัน เห็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวสมุทรปราการ เห็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวใกล้ชิดติดเคียงตรงนี้ มาร่วมด้วยช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อย ค่อยๆขยับกันไปเรื่อยๆ นี่คือแรงพลังภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้า ยุดมยมไฟก็เอาดนตรีมาให้ทุกคืนทุกคืน ไม่มีเงินจ่ายก็แตะโป้ไว้ก่อน ติดหนี้ข้างสินกันไว้ก่อน ก็ทำยังไงต้องสู้ต้องมีเครื่องเสียงพูด เอาสิวันนี้นี่นะ อยู่ตรงศาลากลางตรงนี้เนี่ย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ผมเชื่อมั่นด้วยชีวิตจิตใจและ การเวลาที่ต่อสู้กันมาอยู่ตรงนี้เชื่อมั่นว่าพี่น้องชาวสมุทรปราการมาให้พรึบพร้อมกันแน่นอน เพราะฉะนั้นเอง ถึงเป็นแรง ใจให้กับผม กับหนุ่มโคราชตลอดเวลาว่าบุกสู้เดินหน้าตลอดเวลาอย่างไม่ ถดถอย อย่างไม่ท้อ อย่างไม่ล้า ตลอดเวลา พี่นุ้ยคลองเก้าทั้งทำหน้าที่ผู้พิพากษา ว่าความ ทั้งตามเรื่องคดีความให้พวกผม ทั้งมาปราศัย อาจารย์เอ็มหลายคนมาช่วยกันอยู่ตรงนี้มาด้วย จิต ที่เป็น สาธารณะ มาด้วยอุดมการณ์ที่เป็นหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ที่เวทีหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ หลายท่านอาจจะรำคาญ หลายท่านอาจจะหงุดหงิดติดขัดอึดอัดใจ ว่าเฮ้ย ทำอะไรกันทำไมเขาไปนู่นถนนอักษะนู่นเองมาอยู่กันทำไมที่นี่ ผมอยากให้พี่น้องรู้ เวลาผมไล่แย้ที่ภาคอีสานเนี่ย มันจะลงรู แล้วมันก็จะมีรูหลบรูซ่อนรูหลบหลีกผีกนี้เขาเรียกรูแปว ระวังระวังมันสิออกหูแปวมันเด้อ พวกผมก็มาดักอยู่นี่ไง มึงจะหลบล่อนซ่อนหนีมาตรงนี้ก็เจอกู นะครับ ถ้ายิ่งมีเวทีอย่างนี้นนทบุรีปทุมธานีสมุทรสงครามสมุทรสาคร ฝั่งธนบุรีสมุทรปราการ มีเวทีอย่างนี้ล้อมเลยนี่นะพี่น้องนะ ผมเชื่อเลย อามาตย์กปปส.แล้วมันตายแน่ วันนี้ดูหน้าก็รู้ ว่าคนมันหมดบุญแล้ว หน้าดำคำเคียบสุขคนไม่เห็นและสุเทพเทือกสุบรรณและมวลหมู่คณะหมาประชาชนของมัน วันนี้ยุบรวม ไม่อยู่แล้วสวนลุม จะไปอยู่ลาดดำเนินหน้าสหประชาชาติ ประกาศอีกไอสัตว์กูเห็นแม่งประกาศตลอดปี6 เดือนมึงประกาศทุกครั้ง เราชนะแล้วชนะกับพ่อมึง มึงชนะตรงไหน มึงอยากรู้ก็เดี๋ยวจะให้มึงดูได้มึงเห็นไม่นานไกล เลวไว้นี่แหละ เดี๋ยวเขาจับมึงแน่สุเทพเทือกสุบรรณ แล้ววันนั้นวันที่มึงสูญสิ้นอิสรภาพมึงต้องติดคุกในเมืองไทยก่อนที่จะไปศาลโลกสุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องที่รักทุกท่านที่ฟังอยู่ทางบ้าน จากคลื่น 90.25 ผู้กล้าประชาธิปไตย ฟังการถ่ายทอดจากไทยไว้ทั่วโลกทั่วไทย .org ทั่วโลกทั่วไทยกับไทยไว้ พวกผมเนี่ย แม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า การเวลาจะยาวไกลขนาดไหน ก็ยังคงสู้อยู่ต่อไป ไม่ต้องห่วงพี่น้องครับ ผมได้รับการคอมเมนต์จากผู้หลักผู้ใหญ่ตลอดเวลาว่า เฮ้ยตู สู้นานนะเว้ยไม่ใช่เลิกง่ายๆมึงจะถอดใจไหมวะ ผมบอกไม่ถอดใจ สู้เพื่อชนะ อยู่ เพื่อมีแต้มเหนือกว่ามันอยู่แล้ว นี่แหละพี่น้องครับ ด้วยความเข้มแข็งแข็งแกร่งของพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนั่นแหละสำคัญยิ่ง ที่จะร่วมด้วยช่วยกัน มีที่ไหน ทั่วทุกประเทศในโลกนี้ เขาต้องการและโหยหาการเลือกตั้งไอสัตว์แม่งประเทศไทยไม่เอาเลือกตั้งโดยสุเทพเทือกสุบรรณ ก็ใช่สิ เลือกตั้งครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่ามึงก็เอาชนะเขาไม่ได้สักที มาวันนี้มึงก็เลยไม่เอาเลือกตั้ง ก็มึงอยากให้ประเทศมันพังก็เอาสิลากตั้งของมึงไปเลย เอาสิ มึงอย่าหยุด เอาอย่างที่มึงคิดคาดคะเนวาดฝันไว้เลย แล้วคำตอบที่เฉลยแผ่นดินไทยจะเป็นอย่างไรจะได้รู้ด้วยกัน ผมต้องการนะ บอกตรงๆผมต้องการ ให้ทุกอย่างมันเคลียร์ อย่ามารอมชอมอย่ามามีรัฐบาลเพื่อชาติผมไม่เอา เรากับมันต้องคนละข้างไปเลย เคลียร์ให้จบไปเลย มึงก็อยู่ข้างมึงกูก็อยู่ข้างกู จะได้รู้กันวันนี้พรุ่งนี้ ตายเป็นเหม็นหอมมันมีบ้างเป็นธรรมดาเหมือนนักรบ ลงสนามนักฟุตบอลลงสนามมันต้องมีบาดเจ็บเป็นธรรมดา มึงก็ทำไปแล้วทุกอย่างนี่ ผม คิดว่าวันนี้เนี่ยมันทำจนถึงขนาดนี้แล้ว มันก็คง ชะล่าใจแล้วโอ้โหกูเอามันไม่อยู่แน่เว้ย อยากรู้ว่าอะไรยังไงเกิดขึ้นก็ลองดูสิ ซัดกันไปเลย เต็มที่ไปเลย วันนี้นี่เห็นหรือยังภาพมันฟ้องทั่วโลกชัดเจนหรือยังว่าคนเสื้อแดงเขามีมากมายขนาดไหน คนเสื้อแดงเข้ามาที่ถนนอักษะมากมายขนาดไหน เขาก็ยืนค้ำยันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าเวรกันอยู่ตลอดคืน แล้วเรา 90.25 ผู้กล้าสมุทรปราการก็ ตั้งป้อมตั้งด่านพร้อมที่จะสมทบตลอดเวลา ก็เอาสิ วันนี้อย่าอ้าเอลังเลใจ สุเทพเทือกสุบรรณ ไอ้โลน มันก็กลับไปนู่นแล้ววัดหนองอ้อ นู่นนครปฐมนู่น โล่งๆว่างๆมึงก็ขับไปเวียนเทียนซะ เดี๋ยวเขาจะเวียนวนมึงเอง นี่แหละพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องที่ฟังอยู่ ทุกพื้นที่ที่รับฟังการออกอากาศของวิทยุผู้กล้า 90.25 ของเรา จงยึดมั่นในแนวทางพี่น้องประชาชนและรวมพลคนสมุทรปราการพี่น้องเราไว้ให้แน่นเป็นปึกแผ่นอย่างแน่นหนา ถ้าหากเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นมา เราจะได้ช่วยกันอย่างปัจจุบันทันด่วนและพร้อม อย่าถือโทษโกรธเคือง อย่าน้อยอกน้อยใจ อย่าอิจฉาตาร้อน อย่าเอาเรื่องเล็กให้มาเป็นเรื่องใหญ่ ทุกพลังทุกดวงใจหลอมรวมกันเข้า แล้วก็ช่วยกัน เห็นใจพี่น้องทุกคนที่ทุกคนลำบากตรากตรำกันมา เห็นใจที่พี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันค่าเวทีค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำค่าไฟ พวกผมนี่สู้มานาน ลุยกันตลอดเวลา ถามว่ากำลังใจจากตรงไหน กำลังใจจากพี่น้อง เมื่อพี่น้องอยู่กับเรา เราสู้อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ ก็เป็นแรงใจให้กันและกัน มันถอยไม่ได้ ภาคประชาชนยิ่งใหญ่ ผม ไม่ห่วงหรอกนะ ถึงแม้พี่น้องจากสมุทรปราการจะไปรวมที่เวทีถนนอักษะก็ไป แล้วเลยสายสี่เข้ามาหน่อยเลยทางเข้าเวทีใหญ่เข้าไปหน่อยก็จะมีเวทีเล็ก น้องเบียร์อิทธิพลอยู่นั่น อาจารย์สุรชัยอยู่นั่น หลายคนพวกเราไปช่วยกันอยู่นั่น เวทีใหญ่ก็อยู่ทั้งคืนปรึบปรึบปรึบ เราเองอยู่สมุทรปราการก็พร้อมอยู่แบบปรึบปรึบปรึบเหมือนกัน พร้อมอยู่ตลอดเวลา300 500 1,000 2,000 คนก็สุดแล้วแต่ แต่อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วย ช่วยซื้อยาทางด้านนู้นขวามือก็มีขาย ยาน้ำเอเนกยาน้ำอโลวายาแคปซูลเถาวันเปียงดีคอนแทค และก็อยู่ยาจากเวชกรโอสถอยู่ขวามือมาบริการพี่น้อง ขอให้สู้อยู่ด้วยกัน ยึดมั่น เข้มแข็งแข็งแกร่งและ เหนียวแน่นพวกเราพี่น้อง พวกผมเนี่ย บางวันผมขับรถไกลมาก เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขาสั่น ตาจะหลับ แต่ก็ต้องกลับมาหาพี่น้องที่เวทีศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ บางคืนก็มาไม่ไหวล้มพับหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่สู้ คนมันสู้ใจมันสู้ ใครอยากจะรู้ว่าผมสู้กับหนุ่มโคราชมาแต่ยุคไหนไปหาผมดิจะเอารูปให้ดู ว่าผมกับหนุ่มโคราชสู้กันมาตั้งแต่ยุคไหน ล้มลุกคลุกคลานทุพัดทุเป๋เซซัดเซเซโซซัดโซเซกันมาตลอดเวลา ผมอะ เหนื่อยเท่าไหร่ ไม่เคยท้อ ไม่เคยบ่น สู้กับพี่น้องหลายคนมาเห็นกันมาตลอดเวลา พี่พรก็บอกสู้จนจะหมดเสียงแล้ว เมื่อก่อนผมจะยาวกว่านี้สู้มาสู้มาหัวแม่งก็ล้านเข้าล้านเข้าล้านเข้า ใครจำผมได้ไหมเมื่อก่อนผมยาวใช่ไหม ผมก็สั้นลงสั้นลงแต่สุเทพนี่ ชีวิตมันสั้นลงสั้นลงสั้นลงนะ มันเป็นหน้าที่ของตาลิศเพลงดีดเขา มึงโดนแน่สุเทพเทือกสุบรรณ ไม่ต้องห่วง ผมก็บอกถึงพี่น้องคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง อาจารย์เอ็มพี่นุ้ย พี่โชคชัยพี่โกมวล พี่สมศักดิ์จตุคาม ข่าวแว่วมาว่าจะปล่อยพระสมเด็จปะได้สักองค์แล้วผมก็ชื่นใจ ก่อนที่จะปล่อยได้พี่แกก็ให้ผมมาองค์หนึ่ง ผมก็ขึ้นคอเอาไว้ เพื่อที่จะเป็น สิ่งที่คุ้มครอง เหนื่อยพี่น้องครับ ขาสั่นเลยบางวันไม่มีแรง บางวันก็ รู้สึกถดท้อเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าน้อยใจเหมือนกัน แต่ก็ด้วยแรงผลักดันของพี่น้อง ทำให้สู้ ถอยไม่ได้ ผมบอกแล้วว่า พี่น้องสมุทรปราการจังหวัดอื่นเขาไม่มีแบบเรา ผมไปชัยภูมิไป หนองบัวลำพูไปเมืองเลยกลับมา เขาก็บอกและบ่นพูดถึงว่า สมุทรปราการเป็นโมเดลที่เข้มแข็งแข็งแกร่งพี่น้องเขารวมตัวกันดี มีคลื่นวิทยุของเรา 90.25 ซึ่งเป็นคลื่นภาคประชาชนก่อกำเนิดเกิดจัดตั้งกันมาแล้วก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องจริงๆ เขาก็พูดกันอย่างนี้ แต่มีอยู่จังหวัดหนึ่งพี่น้องครับ จังหวัดพิษณุโลก ตั้งคลื่นเสื้อแดงได้4 วัน ทหารแม่งมาเอาไปเลยทหารอำมาตย์ เพราะฉะนั้น พี่น้องที่เคารพรักยิ่งทุกท่าน นะครับ ไม่ต้องห่วงหรอก ผมบางทีเครียดมากๆ เครียดจนนอนไม่หลับ เครียดกับสุเทพเทือกสุบรรณ เครียดกับไออันทะอิสระ แม่ บักไข่หำภาษาอีสานอื่นไข่หำ พี่พรก็แทรกให้ผมพูดภาษาอังกฤษอยู่เรื่อย ผมไม่พยายามจะพูดภาษาอาเซียนนะ มันเสียดายโอกาสประเทศเราจะเข้าเป็นศูนย์กลางของ อาเซียนแต่กับโดยเสี้ยนหนามอมาตย์พวกเหี้ยๆเหล่านี้มันทำ ก็เชิญเลยนะอมาตย์ ทำยังไงก็ทำกัน ผมไม่ได้ค่อยขึ้นเวที ไม่ได้จัดรายการ ไม่ได้ร้องเพลงปลาคอใหญ่ให้พี่น้องได้ฟังกันเท่าไหร่ เพราะ บางทีก็ วิววิวเหมือนกันนะ พี่น้องเจอผมไม่ต้องทักนะ เดี๋ยวมันจะรู้ เดี๋ยวเป็นชี้เป้าให้มันซะมันรวบใหญ่เลย ไม่ดี แต่วันนี้ ก็ยังคงปักหลักและเหนียวแน่นพี่น้องชาวสมุทรปราการ ผมเชื่อมั่นในพี่น้องทุกคนว่า จะยังคงสู้อยู่ด้วยกัน ตั้งหลัก ยืนหยัดยึดมั่นอยู่ตรงนี้ด้วยกันใช่ไหมพี่น้อง นะครับบางวันไม่มีเงินให้ค่าเวทีเขานะครับ ผู้ใหญ่ก็ถามเฮ้ย ท่อน้ำเลี้ยงมีไหม ผมบอกมีข้างหลังแต่เป็นแม่น้ำเลี้ยง เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ข้างหน้ามีแต่พี่น้องเราช่วยกันคนละ5 บาท10 บาท ภาคประชาชนจริงๆ แต่ก็สังเกตนะว่าหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการจะเห็นสีหลากสี ไม่มีเสื้อสีแดง วันนี้เสื้อสีแดงอยู่พรึบหน้าเวที หน้าเวทีนปช.ที่อักษะเนี่ยนักร้องเขาจะขึ้นร้องประมาณตีหนึ่ง แต่ที่นี่จะร้องประมาณทุ่มหนึ่งดีไหมพี่น้อง เห็นไหมล่ะก็เป็นกันอย่างนี้แหละพี่น้องครับขอบคุณด้วย ช่วยกันอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ใครจะไปไหนอะไรยังไงไม่รู้ กูรู้อย่างเดียวกูจะตั้งหลักสู้อยู่กับมึงที่สมุทรปราการบอกเขาไปอย่างนี้ บอกกันอย่างนี้ ยืนหยัดยึดมั่น ของพวกเราอย่างนี้พี่น้องชาวสมุทรปราการ นะฮะ ผม ง่ายๆ ผ่อนคลายผมไม่ค่อยปราศัยผมไม่ค่อยซีเรียส แต่ชีวิตจริงผมเครียดชิบหายเลย เห็นไหมล่ะหัวหล่นหมดแล้วผม หัวไม่ห้อยหัวโดอยู่ปลาคอใหญ่ยังหัวดี อีปองตองแปดเวลานี้มันไม่กลับมาสมุทรปราการแล้ว มันบอกมากลัวเจอปลาคอใหญ่ สุเทพกูรู้มึงยุบจากสวนลุมมึงไปอยู่หน้าสหประชาชาติกูรู้มึงคิดอะไร แถวนั้นตึกสูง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 ทั้งนั้นมึงทำที่อะไรมึงรู้ มึงทำพวกมึงเองแหละกูรู้หมดแล้ว วันนี้ดีใจมากที่พี่น้องประชาชนสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารเสพสื่อภาคฝั่งเราได้อย่างชัด ก็ต้องปรบมือให้โมเดิร์นไนน์พี่น้องปรบมือให้ช่อง 9โมเดิร์นไนน์หน่อย ผู้อำนวยการเขาสั่งเลยนะ พนักงานทุกคนให้ปฏิบัติหน้าที่ถ้ากปปส.บุกเข้ามาให้ปิดสถานีแล้วย้ายไปออกอากาศที่อื่นให้รัฐบาลแถลงการสอรส.ได้ชัดเจนไปเลยปรบมือให้ช่อง 9หน่อย มันต้องอย่างนี้ พี่น้องต้องเป็นสื่อแบบนี้ หลายคนเพื่อนผมนี่ชีวิตผมเป็นสื่อมาเกือบ20 ปีนะ หลายคนถามว่าเฮ้ยพวกมึงเป็นสื่อเลือกข้างเหรอเออกูเลือกข้างอ่ะทำไม ก็กูเลือกข้างประชาชนกูไม่เลือกข้างอมาตย์อย่างพวกมึงอยู่แล้ว แม้แต่ละแต่ เออ <laughs> พี่พร เอามาจากเวทีนู่นเมื่อไหร่นี่ ไหนบอกพี่พรไปเวทีนู่น <laughs> เอ้า ให้ร้องให้พี่น้องฟังสักเพลงดีไหม ไม่ได้ยินเสียงผมนานแล้วหลายคนบอกว่าขับขานบทเพลงอันถูกใจให้ฟังหน่อย เธอหลอยผัวมาและปลาขอใหญ่มีไหมเขาบอก ดูนี่น้องโนมีหรือเปล่า นะฮะพี่น้องครับ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของพวกเรา พี่ๆเพื่อนพ้องน้องพี่พ่อแม่พี่น้องหลายคนช่วยกันจริงๆนะครับพวกผมกลางคืนไม่ได้นอนหรอกพี่น้องครับคอยจับจ้องมองสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวพี่น้องผมให้อาจารย์นักดนตรีดูให้